ฝ้าแดดลึกจุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกการนิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง สามเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนฝ้าแดดลึก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใน หก วัน
แบบโดสแค่ สามสิบเก้า บาท
การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ดอกต่ำ
สงสัยไม่รู้ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันขาขึ้น
ก็ยันให้อยู่ไง
สินเชื่อพร้อมบัตรติดล้อ ยันดอก ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์เร็วเดี๋ยวยันไม่อยู่
อาหารไม่ย่อย แสบร้อนกลางอกกรดเกินเรอเปรี้ยวจากกรดไหลย้อนบรรเทาด้วยกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างแพรเจล ป้องกันกรดไหลย้อน เจ็ดคุณสมบัติกรดไหลย้อนเลือกกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้น แต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริง ๆ เป็นยังไง ก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา